โดรนลำนี้นะฮะมันมีการติดตั้งอุปกรณ์เฝ้าระวัง จากการวิเคราะห์ซากเนี่ยก็พบว่าโดรนลำดังกล่าวนั้นได้มีการบันทึกเป้าหมายสำคัญทางภาคเหนือรวมถึงพื้นที่ชายแดนเอาไว้ด้วย ทีนี้เกาหลีใต้ก็กล่าวว่าไม่มีบันทึกนะที่เกี่ยวข้องกับการบินดังกล่าวแล้วก็เรื่องนี้ครับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ก็บอกว่าโดรนที่เปียงยางกล่าวหาเราเนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะเป็นโดรนที่ถูกใช้งานในกองทัพนะ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารการต่างประเทศนะครับก็เรียกว่า เปิดพ.ศ.ใหม่นะฮะความไม่ลงรอยกันเนี่ยก็ขยายไปในอีกหลายประเทศเลยฮะไม่ใช่เฉพาะเวเนไม่ใช่เฉพาะอิหร่านเท่านั้น แต่ยังรวมถึงฮะคู่มวย อย่างอิสราเอลและอียิปต์ แล้วก็เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ก็เริ่มที่จะมาเป็นประเด็นกันในช่วงต้นปีนี้ ท่านผู้ชมครับก็มาดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็จะเป็นประเด็นกันฮะระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์ในแง่ที่บ่งบอกว่า อิสราเอลนั้นมีการลั่นกระสุนปืนนะฮะเข้าใส่เรือรบของอียิปต์หลังจากที่เรือลำดังกล่าวนั้นก็เรียกว่าแล่นลุกล้ำอาณาเขตนอกชายฝั่งกาซา ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านอียิปต์ก็ไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่ว่าสื่ออิสราเอลได้มีการยืนยันฮะในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า กองทัพเรืออิสราเอลนั้นมีการเปิดฉากฮะลั่นกระสุนเข้าใส่เรือรบของอียิปต์หลังจากที่เรือลำดังกล่าวนั้นลุกล้ำชายฝั่งกาซาในช่วงเย็นพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทีนี้แหล่งข่าวที่มาจากช่อง 13 ของอิสราเอลก็ได้มีการรายงานว่า เรือรบของอียิปต์ลำดังกล่าวนั้นออกจากคาบสมุทรไซนายแล้วก็แล่นเข้าไปในพื้นที่ ภายใต้การปิดล้อมทางทะเลของกองทัพอิสราเอลก็คือในเขตของกาซาทีนี้รายงานที่มาจากอิสราเอลเขาก็บอกว่า เรือของอียิปต์นะฮะได้มีการถูกเตือนบอกว่าพวกคุณต้องหันหลังกลับแต่เมื่อเรือลำดังกล่าวเนี่ย ยังคง เมินเฉยก็ยังคงเดินหน้าต่อฮะไปยังพื้นที่ของกาซา มันก็เลยทำให้อิสราเอลนั้นจะต้องทำการลั่นกระสุนปืนนะฮะเข้าไปยังเรือลำดังกล่าวและในเวลาต่อมานะครับ เรือของอียิปต์เนี่ยได้มีการเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็กลับไปยังน่านน้ำของอียิปต์โดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทีนี้แหล่งข่าวที่มาจากกองทัพอิสราเอลก็ได้มีการบอกว่า อียิปต์นั้นยอมรับฮะ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวในภายหลังแล้วก็แสดงความเสียใจทีนี้รายงานตรงนี้ เขาก็มีการติดต่อกันฮะระหว่างเทลอาวีฟและก็ไคโรเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ดังกล่าวนั้นมันบานปลายแต่ว่าอย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับอียิปต์นั้นยังไม่ได้มีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ หรือว่าสื่อหลักของอียิปต์ก็ยังไม่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลใดๆออกมาทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นฮะท่ามกลางความสัมพันธ์ที่มันตึงกันแล้วระหว่างทั้งสองฝ่ายตั้งแต่เหตุการณ์ที่ฉนวนกาซาเมื่อปี 2023 ไคโรเนี่ยนะครับก็ได้มีการประกาศเตือนซ้ำๆว่า ความพยายามใดๆก็ตามแต่ฮะที่จะมีการเข้ามาขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากกาซาไปยังคาบสมุทรไซนายของอียิปต์อียิปต์ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยในการเจรจาหยุดยิง ก็คืออิสราเอลกับฮามาสซึ่งก็เป็นขบวนการต่อต้านปาเลสไตน์ทีนี้อิสราเอลเนี่ยก็ยังคุมพื้นที่น่านน้ำของกาซาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็บังคับมาตรการต่างๆก็คือการปิดล้อมทางทะเลฮะตลอดแนวชายฝั่งเพื่อ จำกัดการเข้าถึงการประมงของชาวปาเลสไตน์ตรงนี้ก็ถูกจำกัดกันมานานหลายปีแล้ว แล้วก็กรณีที่อิสราเอลนั้นมีการเข้าไปเล่นงานนะฮะเรื่องของเรือประมงเนี่ยนะครับมันก็เคยมีกระแสข่าวออกมา ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นกรณีฮะสำหรับประเด็นแรกครับประเด็นที่2ฮะก็จะเกี่ยวข้องกับโสมแดงก็คือเกาหลีเหนือมีการกล่าวหาเกาหลีใต้ว่าเนี่ยมีการใช้โดรนบุกล่วงล้ำอาณาเขตของเกาหลีเหนืออีกแล้วแต่ว่าเกาหลีใต้ก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่มีบันทึกนะเรื่องของการบินที่มาจากโดรนลำดังกล่าวแล้วก็มีการออกมาระบุด้วยว่าไอ้โดรนแบบเนี้ยกองทัพเราไม่เคยใช้งานนะครับทีนี้เปียงยางเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ฮะในช่วงวันที่10มกราคมที่ผ่านมา ก็มีการกล่าวหาว่าเกาหลีใต้นี่แหละส่งโดรนฮะลุกล้ำน่านฟ้าของตนเองอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ก็มีวัตถุประสงค์ก็คือการสอดแนมแต่ว่าโซลเนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยที่โฆษกกองทัพเกาหลีเหนือก็ได้มีการออกมาแถลงการและได้มีการเผยแพร่โดยสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือก็คือสื่อ KCNA ครับในช่วงต้นเดือนมกราคมบอกว่าเกาหลีเหนือนั้นได้มีการเฝ้าติดตามโดรนลำหนึ่งที่กำลังแล่นไปในพื้นที่ทางเหนือก็เป็นเขตชายแดน กังฮวาของเกาหลีใต้ก่อนที่โดรนลำนี้ครับมันจะถูกสอยร่วงใกล้กับเมืองแกซองของเกาหลีเหนือ ทีนี้ทางด้านโฆษกก็บอกว่าโดรนลำนี้นะฮะมันมีการติดตั้งอุปกรณ์เฝ้าระวัง จากการวิเคราะห์ซากเนี่ยก็พบว่าโดรนลำดังกล่าวนั้นได้มีการบันทึกเป้าหมายสำคัญทางภาคเหนือรวมถึงพื้นที่ชายแดนเอาไว้ด้วย ทีนี้เกาหลีใต้ก็กล่าวว่าไม่มีบันทึกนะที่เกี่ยวข้องกับการบินดังกล่าวแล้วก็เรื่องนี้ครับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ก็บอกว่าโดรนที่เปียงยางกล่าวหาเราเนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะเป็นโดรนที่ถูกใช้งานในกองทัพนะ ส่วนทางด้านประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการสั่งให้เกิดการสืบสวนเกิดขึ้นนะสำหรับเรื่องราวดังกล่าวในเขตของกังฮวาก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงโซลซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในดินแดนที่เกาหลีใต้ครับใกล้กับเกาหลีเหนือมากที่สุดนะ เปียงยางเนี่ยก็กล่าวว่าเขามีภาพโดรนนะเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนว่าโดรนแบบเนี้ยมันมีการบินล่วงล้ำน่านฟ้าเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือการสอดแนมและการลาดตระเวน ส่วนทางด้านโฆษกทางทหารเกาหลีใต้ก็กล่าวว่าการลุกล้ำเนี่ยมันเป็นข้อกล่าวหาที่คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งเกาหลีใต้ได้มีการส่งโดรนครับบินเข้าใกล้เมืองปาจูซึ่งเป็นเมืองชายแดนเกาหลีใต้ซึ่งโฆษกก็บอกว่าหากว่ามันมีการลุกลานที่ยังคงดำเนินการต่อไปมันก็ต้องจ่ายราคาอย่างหนักนะสำหรับความบ้าคลั่งแบบนี้ก็คงจะให้อภัยไม่ได้ทีนี้เกาหลีใต้เองเนี่ยก็เคยมีการสืบสวนเหมือนกันฮะกรณีที่มันมีโดรนนี่แหละ บินเหนือน่านฟ้าของเกาหลีเหนือในช่วงปลายปี 2024 ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็ได้รับคำสั่งที่มาจากประธานาธิบดียุนซกยอนนะครับแต่ว่ากองทัพโซลก็ไม่ได้มีการยืนยันที่เกี่ยวข้องกับ เส้นทางการบินดังกล่าวนะครับและในเวลาต่อมาเนี่ยเกาหลีใต้ก็บอกว่าการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย แล้วเขาก็หวังว่าการกระทำดังกล่าวมันเป็นการยั่วยุจากทางเปียงยาง แล้วก็จะใช้ข้ออ้างดังกล่าวครับ ในความพยายามก็คือประกาศกฎอัยการศึกในช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าในเรื่องนี้ฮะท่านผู้ชมนักวิเคราะห์นี่ก็บอกว่าไอ้โดรนลำดังกล่าวเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นโดรนทั่วๆไปนี่แหละหาซื้อกันได้ในตลาดออนไลน์เพราะฉะนั้นเกาหลีใต้เองเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะมีโดรนแบบนี้ไว้ใช้งานในกองทัพตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นข่าวสวัสดีครับ